Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่ารับแจ้งเหตุมีช้างป่าทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิต เหตุเกิดบริเวณป่ามะขามบ้านกกกล้วยนวลหมู่ที่ 7 ตำบลตาดกลอย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้มีการประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าส่วนขยายพร้อมอาสากู้ภัยสว่างมงคลธรรมสถานหล่มสัก ร่วมอำนวยความสะดวกในที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่ามะขามของชาวบ้าน พบผู้เสียชีวิตเป็นชายทราบชื่อต่อมาคือนายสมคาม คำฤทธิ์อายุ 56 ปี อยู่บ้านเลขที่ 68 หมู่ 7 ตำบลตาดกลอย อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เสียชีวิตในสภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดสีเทาแขนยาว กางเกงขายาวลายพราง จากการชันสูตรพลิกศพพบกะโหลกศีรษะมีบาดแผลกระดูกแขนขาและซี่โครงหัก ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 30 มกราคม 2564 โดยช้างป่าที่ทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิตเป็นโขลงช้างป่าที่ลงมาจากเทือกเขาภูหลวง เพื่อมาหากินพืชไร่ของชาวบ้าน ส่วนผู้ตายเป็นเจ้าของสวนมะขาม โดยคืนที่ผ่านมานายสมคามได้เข้าไปในไร่เพื่อจะนอนค้างแรมเฝ้าสวนมะขาม แต่ไปพบกับช้างป่าจำนวนหนึ่งโขลง จึงทำการขับไล่เพื่อให้ช้างป่านั้นไม่มาทำลายพืชผลทางการเกษตร แต่กลับถูกช้างป่าใช้งาแทงเข้าที่ศีรษะทำให้นายสมครามเสียชีวิตในทันที รุ่งเช้าชาวบ้านไปพบกลายเป็นศพอยู่บริเวณสวนมะขามดังกล่าว จึงแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่นำศพออกมายังหมู่บ้าน โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอำเภอหล่มเก่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยชาวบ้าน และเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิต มาทำการชันสูตรพร้อมทั้งมอบศพให้ญาติของผู้ตายนำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไป